ตรงถนนเหรอ มาจากตรงถนนเหรอ
ใช่ใช่ใช่ ระเบิดนะ
แล้วผมมาแล้ว
ตาย ให้ดักไหม
มึงก็มายิงแต่กูนะไอ้ห่า เดี๋ยวใจเย็นพี่
เอาละเว้ย
ไหนโอเคนอกวง
ใครอยู่ในวง อ้าวอยู่หลังต้นไม้ อยู่หลังต้นไม้
เออ
น็อกหนึ่งน็อกหนึ่งน็อกหนึ่ง
ฟัง
หลังต้นไม้ หลังต้นไม้
ใจเย็น
หลังต้นไม้นี่ หลังต้นไม้นี่
เห็นแล้ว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 
Enemies ahead!
เห็นแล้วเห็นแล้ว
เดี๋ยวพี่ปั๊มยาก่อน ไก่ดีจังหวะนี้
อะไรเนี่ยอะไรกันนักหนาเนี่ยโด
สุดยอดครับสุดยอด อยู่ไหนโชค
โอ้
โอ้ดูเลือดดูเลือด
ไหนอยู่ไหนอยู่ไหน
ตามโอเคตามมา
อยู่ไหน ไหน
ดูเลือดพี่ดิ เหลือประมาณสองเปอร์เซ็นต์แล้ว ปั๊มยาหน่อยดิ
ศูนย์คิว
สุดยอดครับสุดยอด
อะไรอ่ะ
สุดยอดครับสุดยอด
ศูนย์คิวอ่ะพี่ศูนย์คิว โอ้โหตาย ได้ศูนย์เนี่ยโอ้ย